พรรคภูมิใจไทยเรื่องของแรงงานและการลากพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาก็เป็นหลักที่เรียวกว่าสมประโยชน์นี่คือหลักคิดของเขาและเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรม สวัสดีครับมาพบกับผมเท่ศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าวว6หกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองที่กำลังเข้มข้นมากขึ้นและใกล้เข้าสู่การปรับคณะมนตรีนะครับหลังจากเสร็้าทวีสินอยู่มาประมาณ3เดือนแต่ก็ไม่ประสบความสาเร็จในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมือง นะครับได้แต่พยายามที่จะกู้พยายามที่จะแจกพยายามที่จะลดแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ประสบความสาเร็จน,น,นะครับทำให้สภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นค่างเงินบาทไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่าอย่างต่อเนื่องแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือกลยุทธ์ของ นักโทษเทวดาเขามีเทคนิคเชิงกลยุทธ,ธ์ทางการเมืองที่เรียนมาจากปีดาซึ่งไปศึกษามาจากประเทศเยอรมนีจากกรองหัวหน้าชนเผ่านะครับจากกรองหัวหน้าชนเผ่ามรยันของอัดฟิลเลอร์คือคนมีเชื้อสายมรยันรองหัวหน้า มรอยันของเราผิดเลยหลักคิดของเขาจึงเป็นการหลักคิดในการเดินกลยุทธ์ของฝ่ายซ้ายเป็นสําคัญถ้าเราศึกษากลยุทธ์ทางการเมืองยูโรออนหลักเขาเดินกลยุทธ์ทางฝ่ายซ้ายเป็นสําคัญแต่ที่น่าสนใจเขาเอามาปรับใช้กับประเทศไทยอย่างไรถ้าก็ถึงอยากจะใช้วิธีนี้เป็นวิธีที่ที่สื่อสารออกไป นะครับขอความเป็นธรรมให้กับพี่น้องในงานด้วยเพราะว่าเราก็จะติดกับอยู่กับรายได้กลับอย่างนี้มันไม่ไหวท่านนายกก็จะคุยกับนายพักทีก็ต้องคุยครับก็ต้องมีการพูดคุยกันกับทั้ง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 รัฐมนตรีด้วยแล้วก็เพราะเป็นนโยบายหลักของรัฐบาลนี้เลยนะครับเรื่องของเรื่องเรื่องของค่าแรงท่านนายกครับวามมุมที่ท่านนายกคิดว่าการขึ้นที่เป็นธรรมะควรประมาณเท่าไหร่ยังไงอะครับก็ต้องขึ้นไปสูงกว่านี้เนี่ยงผมก็ต้องฟังเหตุผลเขาเหมือนกันด้วยนะครับแต่ว่าอย่างอย่างอย ขขรลูกเืยไม่ได้นะครับแต่ผู้ประกอบการก็จะอ้างเรื่องการผลประกอบการที่ในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีตรงนี้แต่เราพยายามช่วยอยู่ใช่ไหมที่ผมอธิบายฟังไปเมื่อกี้เนี่ยการเดินทางไปต่างประเทศการดึงดึง,ดงบริษัทยักษ์ใหญ่มาลงทุนนะครับซึ่งมีการสร้าง supply chain เสถาผู้ผลิตฝั่งชิปไว้พูดอะไรเลยชิปหายตายทั้งพักโผล่ตำรวจหลุดออกมาลมแทบจับชิปหายครับปากพาสวยช่วยแบกกูทีีนางแบกต้องรีบมาแก้ตัวให้คนจันไรผิดและชั่วแบกมั่วชิปหายคนของมึงมันพูดเองรับบ้างก็ได้ไม่ใช่อะไรก็จะแบกไปนั่งเขียแดดเล่นเธอมึงีนางแบกนั่งเขียแดดเรื่องดิจิตอนทั้งเห่าหอนประหนึ่งว่าค่านั้นแน่คนส่วนมากไม่กลัวมึงแค่ไม่อยากต่อย เสยเสนียดแท้แท้ไม่อยากพูดถึงมึงยังไม่รู้ตัวซอฟ์พาวเวอร์ของแท้นั้นอยู่ในสภาเพียงยกมือให้หนายคะ่ะเงินมาเลยพี่ยกหนึ่งครั้งหลักสิบล้านได้ทันทีสอสอกะหลี่ทำทุกวิธีถ้ามันได้ตังค์เมื่อก่อนนั้นคนต่างชาติชอบเที่ยวไทยกินชอบใช้แดนสีวิไลเมืองไทยนี้ยิ้มสยามประเทศเราเขาว่าดีมาวันนี้คนต่างกลัวยิ่งกันมั่วใจกลางเมืองมายุคนี้ต่างชาติมาขขาว,ว่าเป็นจีนมาชอบ ซื้อนกักการเมืองเพื่อหนุนหลังยังไม่พอสวมสันชาติเป็นพวกเรามันเลือกเอาพวกหิวเงินแดกกันเพลินเลยมึงถ้าจริงใจแจกเงินสดกันไปเลยพายุหมุนที่มึงเอ่ยเคยพูดไว้ประชาชนจะได้หายคลางแคลงใจนี่อะไรแจกเป็นเหรียญเลี้ยงเพื่อแดกกันทุกวันนี้ไม่ได้คิดช่วยประชาที่กู้มาเพราะมันหิวเงินภาษียกไอ้ตู่เพื่อไทยอดอยากมาเปีแต่บาดสัตว์ในครั้งนี้ว การเอามาปรับใช้ในประเทศไทยนะครับเขายังคงยึดหลักของมองเซยมาลาปาเต้นะครับการปฏิวัติฝรั่งเศสในปานนอตเซียนะครับการปฏิวัติในจีนที่จะใช้วิธีการแบ่งแยกศัตรูนะครับในสมัยในหลวงรัชกาลที่9ก็ยุยงบอกว่าตั้งกลุ่มที่เรารักพระบรมขึ้นมาในสมัยราชกาลที่10ก็ยุยง นะครับให้คนภายในะชวงเกิดความแตกแยกขึ้นมาและก็พยายามจะเอาที่ดินไปแจกเกษตรกร,กรยึดจัดทาหารไปแจกเกษตรกร,เ,กรเพื่อทําปฏิวัติชาวนานซึ่งเหมือนกับฝรั่งเศสรัสเซียเนเปานะแล้วก็จนนะีนนี่คือหลักที่เขาทาอยู่และใช้วัฒกรรมทะเทียมเสมอภาคยุติธรรมนะครับนี่คือหลักตัวแปรตามที่กําลังเกิดขึ้นเขาส่งให้เศรษฐามาเป็นนายกคมตรีก่อน เพื่อทำสิ่งที่สำคัญคือการนิรโทษกรรมนะฮะนิรโศษกรรมเขาก็ไม่เดินทางตรงเขาเดินทางอ้อมให้ก้าวไกลเดินรู้ได้ไงว่าเขาให้ก้าวไกลเดินธนาธรยอมรับเงี้ยหุ้นส่วนจำได้ไหมฮะธนาธรยอมรับนะยอมรับว่างไงอ๋อก้าวไกลเนี่ยกับเพื่อไทย,ยส้มกับแดงเป็นพวกเดียวกันนะแล้วก็ไปเจอทักษิณจริงเขายอมรับ ทางรายการสรยุทธเลยและเขาก็ต้องการจะกลับมามีความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งแต่กลยุทธ์ทางการเมืองผ่านแม่ของเขาเนี่ยก็ให้เรื่องเนิยธรัศกรรมเนี่ยเป็นตัวหลักเดินเรื่องหนึ่งสองเดินเรื่องเนิยธรศกรรมเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันนะครับคุ่นส่วนทราบไหมฮะดูผิวเผินคนที่โดนมาตาหนึ่งสองจะกลับกลายเป็นมับเสื้อส้มแต่ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นไอ้นั่นคือปลายเหตุมีความชอบธรรมทางสังคมเห็นว่าพวกส้มเดินพาอดูหมินเหยียดย้มอาคาดมาดลายสถาบันพระมหากษัตริย์จึงจำเป็นต้องดิน้นสุดท้ายก็จะส่งกฎหมายเข้าประกบกฎหมายแดงเข้าประกบเพื่อที่โซ่สองข้อทุจริตและนึงหนึ่งสองทำไมทราบไหมฮะ เพราะหลังจากที่เขาขอผู้ราชทารไ,ไปพโทษหลังจากศารจำคุก8ปีและได้รับการพักโทษขอไปให้รับการลดโทษจาก8ปีเหลือ7เหลือ1ปีเนี่ยพอพน้นหรือหลังจากนี้เขายังต้องโดนคดีทุจริตและคดี112อีกหลายคดีไม่เขาใช้พักส้มเดินเป็นหัวหอก เขาจะทําเมื่อไหรอ่อ่ะเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองในเชิงงานสังเคราะห์จะเดินเมื่อไหรอ่อ่ะที่จะเหมาะสมมีความชอบธรรมก็หลังจากที่พักประชาธิปัตย์ได้มีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าใหม่ขึ้นมาเขาก็จะ,จะทําการปรับคณะอัมนตรีและจะต้องเอาคู่แข่งสําคัญที่จะเป็นค a ิ d i ตขึ้นมาเป็นนายกอัมตรีเนี่ย ออกไปเพราะคิวต่อไปจะเป็นคิวของพักภูมิใจไทยเราเห็นจากอะไรเราเห็นจากอะไรที่พักภูมิใจไทยทําเนี่ยเขาจะเตะตัดขาเตะตัดขาเริ่มต้นจากอะไรข้าวแรงภูมิใจไทยทําเรื่องข้าแรงเพราะรับผิดชอบกระทรวงแรงงานเขาไม่เอาไม่ได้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 เขาไม่ยอมขัดนโยบายของนายกขัดนโยบายของพักเพื่อไทยสังเกตไหมฮะอะไรที่ภูมิใจไทยทำเขาจะปัด ปัดออกปัดออกปัดออกภูมิใจไทยพยายามแสดงตัวมายืนฝ่ายขวาชัดเจนทำเรื่องของบทเรียนกนยารอิงการสอนเรื่องของประวัติศาสตร์ทำเรื่องของความจงรักภักดีเป็นสําคัญสจเกไหมพยายามจะออกตัวแรงมายืนฝ่ายขวาเป็นสําคัญนะครับทำให้เขาจําเป็นจะต้องผลักดันถีบ ทักภูมิใจไทยออกไปนะครับและตอนนี้ทราบว่าเรื่องของแรงงานกระทรวงแรงงานกําลังจะมีการเตะตัดขาเรื่องของการรับรองนะครับแรงงานเข้าทํางานด้วยนะครับเพราะอ้างว่ามีการจดทะเบียนหลังจากที่ให้มีการผ่อนปรนอีกและมีผลประโยชน์มหาศาลนี่คือสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นนะฮะนั่นหมายความว่าทําไมอ่ะต้องดันภูมิใจไทยออกไป แล้วต้องเอาประชธิปัตดเข้ามานะครับเพราะหัวใจสําคัญคือเขาต้องเอาลูกของเขามาเป็นนายกรัฐมนตรีถ้ายังคงมีภูมิใจไทยอยู่แล้วเศษฐาลาออกเพราะแก้ไขปัญหาเงินดิจิตอลไม่ได้รับผิดชอบลาออกแต่ไม่ยุบสภาคั้นตอต่อไปก็จะกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยแต่ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช2560ไม่ได้เขียนไว้ ว่าจะต้องเป็นไปตามลำดับแต่มีเงื่อนไขเดียวว่าใครสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้เช่านั้นนี่คือปัจจัยสําคัญนะครับทำให้เขาก็จะมีกําลังเข้มแข็งเสถาไปคนที่จะเป็นนายกคนต่อไปก็คืออุ้งอิงลูกสาวของเขาสมศักดิ์เทสุทินบอกพักเพื่อไทยเนี่ยเสถาเป็นนายกและ จะมีนายกอีกคนคืออุ้งอิงลูกของทักษิณเข้าถึงกล้าพูดไงเขารู้ว่าอะไรกัจะเกิดขึ้นผมแปลกใจเมื่อผมไม่แปลกใจในะครับตอนนี้เกมที่ผ่านมาก็เดินดิสเครดิตภรรคภูมิใจไทยนะฮะเรื่องของกัญชาคราวนี้หักพรรคภูมิใจไทยเรื่องของแรงงานและการลากพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาก็เป็นหลักที่เรียกว่าสมประโยชน์ นี่คือหลักคิดของเขาและเข้าสู่กระบ,บวนการนิรโทษกรรมก็เรียกว่าสุดสองเหมือนสมัยยุคยิ่งลักษณ์ชนวัตรนะครับเป็นนายงตรีจนเป็นที่มาของการออกมาชุมนุมของกลุ่มกบฏนะครับและคนมามากกว่า10ล้านคนออกมาชุมนุมประท้วงโดยเขาให้พรรคส้มเป็นตัวเดินเกมไปก่อนไม่มีแรงต่อต้านนีม่มอบออกมาเขาก็เลยส่งกฎหมายประกบ โดยผลสรุปสุดท้ายก็จะเป็นกฎหมายของเขาเองนี่คือหลักที่เขากำลังเดินเดินอยู่นะครับซึ่งเขาก็ชื่อว่าเขาจะอยู่ถึงเดือนพฤษภาคมถ้าเปลี่ยนนายกแล้วคนที่จะกําหนดถึงเดือนพฤษภาคมคือวันที่11พฤษภาคมก็จําเป็นจะต้องมีการเลือกสมาชิกผู้ที่สภาใหม่กฎหมายนิติสกรรมผ่านสภาล่างไปรเรียบร้อยยังไงก็ผ่านสภาสูงเพราะสวชุดเดิมจะหมด วาระในทันทีและคนที่เป็นนายกจะเป็นคนตั้งสวเข้ามาดำรงตำแหน่งนั่นคือสิ่งที่เขาคิดนั่นคือสิ่งที่เขาทำและเป็นสิ่งที่เขาจะทำจึงเรียนหุ้นส่วนเพื่อทราบสถานการณ์แบบนี้ประเทศจะได้ประโยชน์อะไรนะนั่นหมายความว่าเราถ้าเป็นแบบนั้นจริงนะ ก็จะได้เห็นสภาผัวเมียสภาล่างสภาบนสภาล่างก็เป็นผัวสภาบนก็จะเป็นเมียหรือสภาบนเป็นเมียหรือสภาล่างก็เป็นผัวไม่งั้นก็สภาครอบขัวสภาลูกสภาแม่ก็จะวนอย่างนี้แบบเดิมประเทศจะไปถึงจุดๆนั้นไหมก็จับตามองให้ดีแล้วกันนะฮะคุณส่วนคิดว่าประเทศจะไปถึงจุดนั้นไหมผมเล่าให้ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะนะฮะ บางคนถามว่าโอ้โหอยู่ชั้น14เนี่ยมันมีอนุภาพเป็นนักโทษเทวดามีอนุภาพสั่งการได้ขนาดนั้นเหรอก็ก็เป็นอย่างที่เห็นวันนี้ประชาชนได้เห็นเชิงประจักษ์แล้วใช่ไหมทัดเทียมเสมอภาคยุติธรรมเป็นไงอะ่ะทัดเทียมไหมเสมอภาคไหมยุติธรรมไหมเป็นประชาธิปไตยไหมในสิ่งที่เขาทาเป็นไงสภาวะเศรษฐกิจทักสินคิด เพื่อไทยทาเป็นไงมัง่งเศรษฐกิจดีขึ้นไหมโอ้ยุคทักสินเศรษฐกิจดีใครเป็นก็แต่งญ,ญาติพี่น้องทักสินเศรษฐกิจดีเป็นไงทักสินคิดเพื่อไทยทาองค์อิงก,ยก็ยกย่องบอกว่าพักเพื่อไทยเนี่ยไม่ใช่เป็นของอะไรฮะพักเพื่อไทยไม่ใช่ของตระกูลชินวัตรแต่ตั้งในบริษัทของชินวัตรแล้วก,ก็ยกย่องดูพ่อและดูนา้าก็ทั้งสองคนโดนคดีอะไรฮะ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทุจริตคอร์รัปชันเรื่องเล่าสารภาพหมดแล้วสำหรับทุจริตคอร์รัปชันสิ่งเหล่านี้กําลังเกิดขึ้นนะเกิดขึ้นวันนี้และจะเกิดขึ้นในอนาคตส่วนพรรคประชาธิป,ปัตย์ถ้าไปรูปมรัฐบาลก็ร้ไม่สุดและกันเพราะแน่นอนผมเชื่อว่าจะมีสิ่งตื่นเต้นเกิดขึ้นอย่างแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ 三百一十 ปราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขานจะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแว้นแดนทินมาเปลี่ยนแทน ราบตนวันนี้ก็มีเรื่องราวเปล่าขานจะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงนำทางท้องภัยทั่วแคนแดนทิพนมาเปลี่ยนแผ่นดิน